ไม่ใช่โค้ชอ๊อต ไม่ใช่โค้ชยะ เผยโค้ชคนนี้แหละ เปิดใจตรงๆ พร้อมทำหน้าที่คุมวอลเลย์บอลสาวไทย พร้อมชื่นชมสาวไทยคนนี้เป็นพิเศษ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นั้น นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้กล่าวว่าสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการซีวีลีก 2024 ทั้งทีมชายและทีมหญิง ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ตอนนี้นะคะได้เรียกเก็บตัวแล้วตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งในขณะนี้สตาฟโค้ชทีมหญิงได้ให้โค้ชอ๊อตเป็นประธานฝ่ายเทคนิค ได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ยังคงมีทีมสตาฟโค้ชชุดเดิมโค้ชยาณัฐพลศรีสมุทรนาก็ช่วยอยู่ แต่ให้โค้ชอ๊อตลงไปทำหน้าที่ให้มากขึ้น ตลอดทั้งเรามีความพยายามที่จะประสานกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ จะช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับโค้ชอ๊อตได้ลงมาทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ หรืออาจจะเชิญภรรยาของโค้ชอ๊อตซึ่งตอนนี้ว่างอยู่กำลังคุยกันอยู่อาจจะเชิญเข้ามาช่วยทีมหญิงเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น เพื่อที่ทีมหญิงของเราจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะทีมนี้ ระวังถึงการเตรียมตัวในอนาคตอีก 4 ปีข้างหน้าสำหรับโอลิมปิก เป็นสิ่งที่ได้คุยกันเบื้องต้น ระหว่างประธานฝ่ายเทคนิคและทีมสตาฟโค้ชเป็นแนวทางที่จะพัฒนาทีมหญิง ซึ่งสรุปว่าในตอนนี้นะคะโค้ชอ๊อตค่ะยังไม่ได้ลงมาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เพียงแต่ได้ลงมาดูแลมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ยังให้โค้ชยะทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่นะคะ ล่าสุดค่ะโค้ชเต้เผด็จศึกวรรณโชคผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชาวไทย ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยว่าต้องแก้ตรงไหน ถ้าอยากไปโอลิมปิก โดยโค้ชเต้นะคะได้กล่าวว่า ในเรื่องของตัวผู้เล่นเด็กชุดนี้พร้อมที่จะชนะทุกทีมได้ ความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องปลูกฝังความเชื่อว่าเราสามารถชนะได้ทุกทีม ทุกแมตช์และทุกเวลาที่ลงแข่ง ผมดูในช่วงจังหวะที่เรานำอยู่ และเขาทำคะแนนตามมาติดๆ เรานิ่งไม่พอ โดยเฉพาะสีหน้าและแววตาออก พอไม่นิ่งทำให้ทีมรวน ทีมงานอาจมีปัญหาข้อผิดพลาดในบางจุด โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนตัว ถ้าเป็นหน้า 3 เรานำอยู่ต้องการปิดเกม ต้องการเกมรุกที่หลากหลายและปิดเกมให้ได้ แต่ในการเปลี่ยนเกมจะต้องมีตัวสำรองที่เขี้ยว ลงมาแล้วต้องรู้หน้าที่ว่าโค้ชต้องการอะไร แต่สถานการณ์หนึ่งคือเราโดนนำเยอะๆ โมเมนตัมไม่ดี แต่พอเปลี่ยนตัวกลับทำให้ทีมรวน สำหรับฟอร์มการเล่นของเราใน 4 แมตช์แรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกับเกาหลี ซึ่งเขาไม่ชนะใครมา 30 แมตช์ แต่มาชนะเราในช่วง 3 ปี เรากินเขาตลอด ปีนี้เราก็น่าจะกิน เพราะทีมเขาอยู่ในช่วงผลัดใบ ตัวผู้เล่นของเราอยู่ในช่วงที่น่าจะท็อปฟอร์มอยู่ หลายๆ คนมาจากลีกต่างประเทศ แต่ละคนมีผลงานระดับท็อปหมดเลย พอผู้เล่นคนสำคัญอย่างพรพันธ์เกิดปราดบาดเจ็บไป คนที่ทดแทนคือนุกนิก พอเกิดสถานการณ์ในช่วงคับขัน เราไม่มีตัวเปลี่ยน โดยเฉพาะตัวเซตในระยะยาวต้องมีตัวเปลี่ยนนุกนิกด้วย นั่นเป็นเหตุให้เราแพ้เกาหลี วันที่เจอเซอร์เบียเป็นชุดที่เขาไม่เต็มทีม พอเตรียมตัวไปเล่นโอลิมปิก เราน่าจะเก็บได้ แต่เราก็พลาด ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายลง โอลิมปิกครั้งนี้ก็หมดสิทธิ์ ผู้เล่นชุดนี้ บุ๋มบิ๋ม เพียว และวิภาวีรับเสิร์ฟดี ก็เลยต้องใช้ แต่คือมันต้องยืดหยุ่น สถิติที่ออกมา บุ๋มบิ๋มท็อปทุกแมตช์เลย เป็นตัวแบกสกอร์ เวลาหน้า2 บุ๋มบิ๋มกับเพียวจะไม่รับ คอยตี3เมตรหลังตามจังหวะ ในการยืนตำแหน่ง 6-5 ครั้ง เป็นการยืนในตำแหน่งหัวเสา เพราะฉะนั้นเวลาฝั่งตรงข้ามเสิร์ฟ เราอ่านไว้แล้วว่าเขาจะเสิร์ฟใส่ตำแหน่งหัวเสา เพราะฉะนั้นเราสามารถขยับโซนมารอได้ มันจะลงลิเบโร ถ้าลิเบโรมีบทบาทน้อยจะทำให้เราเสียเปรียบ การไปเก็บตัวต่างประเทศเป็นผลดีล้วนๆ คือเราจะเจอกับนักกีฬาตัวสูง เพราะเราเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ตัวเตี้ยสุด ประกอบด้วยไทย ญี่ปุ่น และทีมในอาเซียน นอกนั้นผู้เล่นจะสูงหมดเลย ถ้าเราไปซ้ำกับผู้เล่นตัวสูง เขาจำเสิร์ฟบอลก็จะกดลงมา ซ้อมบ่อยๆก็จะชิน พอเจอสถานการณ์แข่งจริงก็จะเฉยๆ เมื่อโดนตีผ่านหน้าบล็อก ถ้าเล่นกับตัวสูงๆ บอลก็จะกลับมาที่เดิม ให้ดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่าง ตัวกลางเราประสบการณ์ดีอยู่แล้ว ยังไงลูกนี้ตัวกลางแค่ action เราตีวัดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการตีหน้าบล็อก ตีทัช ตีแบบวาง หรือตีแบบคอสใส่บล็อกเพื่อเอากลับมาเล่น อันนี้ต้องฝึก เมื่อเราไปฝึกต่างประเทศเราก็จะรู้ อีกทั้งนะคะ โค้ชเต้ค่ะยังได้กล่าวปิดท้ายไว้ว่า เรารักกีฬาวอลเลย์บอล เพราะมันสร้างเรามาตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่นจนเป็นโค้ช เพราะฉะนั้นตรงไหนทำแล้วได้ประโยชน์ในวงการวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะตามจังหวัดต่างๆ หรือทีมชาติเราพร้อมอยู่แล้ว เรื่องครอบครัวเงินทองพร้อม รอแค่โอกาส ถ้าเห็นความสามารถก็ใช้เรา เราพร้อมทำเต็มที่ใส่เต็มร้อยอยู่แล้ว และนี่นะคะก็เป็นคำสัมภาษณ์ของโค้ชเต้เอง พร้อมกับยืนยันนะคะว่าหากมีโอกาสได้คุมทีมชาติไทยนะคะ ก็พร้อมที่จะทำเต็มที่ แล้วก็ใส่เต็มร้อยอย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าใครนะคะจะได้มาเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ